คนที่น่าสงสารที่สุด ไม่ใช่คนที่มีเพื่อนน้อยที่สุดค่ะ แต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่ลับหลังคอยหาแต่ผลประโยชน์ หาความจริงใจไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวจำไว้นะคะ สังคมไม่ได้สอนให้เราใจร้าย แต่สังคมสอนให้เรารู้จักระวังตัว ต่อให้วันนี้คุณดีกับคนอื่นมากแค่ไหน ก็ใช่ว่าเขาจะดีกับคุณเสมอไป บางคนดีก็ดีด้วยจริงๆ บางคนก็ดีแค่ต่อหน้า บางคนก็เอาเราไปนินทาลับหลัง และบางคนก็คอยจ้องแต่อิจฉาริษยาเรา เราก็แค่อย่าไปสน อย่าไปใส่ใจ รักษาตัวเองดีๆ เหลือไว้แค่ความจริงใจให้กับเราก็พอ อย่าไปทำลายความไว้ใจที่เขามอบให้กับเราดีกว่าค่ะ เพราะทุกวันนี้มันหายากเหลือเกิน อะไรที่มันเหมาะสมกับเรา มันจะมาพร้อมกับความสบายใจ ไม่ว่าจะงานที่ทำ ครอบครัวที่รัก เพื่อนความสบายใจกับความสุข ชีวิตที่มีความสุขเท่ากับชีวิตที่ดีค่ะ ดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ ทำตัวเองให้มีความสุข ทำชีวิตของเราให้ดี แล้วเงินจะดีตามค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ